สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูอีทครูรุ่งอรุณวงศ์ทาโส ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ วันนี้ครูอีทจะพานักเรียนไปเรียนรู้กันในเรื่องสถาบันการเงินค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าสถาบันการเงินหมายถึงอะไร แบ่งออกเป็นกี่ประเภท และแต่ละหน่วยงานมีหน้าที่อะไรบ้าง ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ สถาบันการเงินหมายถึงสถาบันที่ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการระดมเงินออม จากบุคคลกลุ่มหนึ่งแล้วนำมาปล่อยให้กู้ยืม และยังทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างผู้ให้กู้และผู้ขอกู้ค่ะ สถาบันการเงินแบ่งออกเป็น2ประเภท คือ สถาบันการเงินที่เป็นธนาคาร และสถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคารนั่นเองค่ะ ประเภทที่ 1 สถาบันการเงินประเภทธนาคาร จำแนกออกเป็น 3 ประเภท ได้แก่ 1. ธนาคารแห่งประเทศไทย มีหน้าที่หลักเช่น ควบคุมปริมาณเงิน และที่สำคัญจัดพิมพ์ธนบัตรไทยให้เราได้นำมาใช้ภายในประเทศนั่นเองค่ะ 2. ธนาคารพาณิชย์ เช่น ธนาคารกรุงไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารทหารไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา มีหน้าที่หลักเช่น รับฝากเงิน ถอนเงิน โอนเงิน แลกเปลี่ยนเงิน ให้กู้ยืมเงินค่ะ 3. ธนาคารที่มีวัตถุประสงค์พิเศษ เป็นธนาคารที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น ธนาคารออมสิน ส่งเสริมให้ประชาชนเก็บออมเงิน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ส่งเสริมให้ประชาชนมีที่อยู่อาศัย ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ช่วยเหลือและส่งเสริมอาชีพให้แก่เกษตรกรค่ะ สถาบันการเงินประเภทที่ 2 คือ สถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคาร เช่น สหกรณ์ออมทรัพย์ มีหน้าที่ส่งเสริมให้สมาชิกรู้จักการออมเงิน และให้กู้ยืมเงินในอัตราดอกเบี้ยต่ำ บริษัทประกัน มีหน้าที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้ผ่อนหนักเป็นเบา โรงรับจำนำ มีหน้าที่ให้บริการกู้ยืมเงิน โดยรับจำนำสิ่งของต่างๆ ค่ะ
เด็กๆ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าสถาบันการเงินมีหน้าที่ในการทำธุรกรรมด้านการเงินเป็นหลัก ในอนาคตเด็กๆ อาจจะได้ทำธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินต่างๆ เหล่านี้ก็ได้นะคะ แต่เมื่อนักเรียนจะทำธุรกรรมการเงินใด ๆ ก็ตาม ให้นึกถึงผลกระทบที่จะตามมาด้วยนะคะ แล้วพบกับครูอีทในเรื่องต่อไป สวัสดีค่ะ